ชื่อสุนันท์สาเกตนะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ ก็จากการตรวจสุขภาพประจำปีกับที่ทำงานนะคะ ก็พบว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพนะคะ อยู่ สอง เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือคอเลสเตอรอลนะคะ ก็มีค่าสูงเกินกว่ามาตรฐานนะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะคะ สาม ปีติดต่อนะคะ ก็พยายามที่จะควบคุมอาหารประเภทไขมันนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แต่ล่าสุดตรวจเมื่อปลายปี หกห้า นะคะ ก็พบว่าค่าคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ยังคงสูงอยู่นะคะ ยังอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ส่วนที่เรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของจะพบ ตรวจพบก้อนไทรอยด์นะคะ ที่บริเวณลำคอนะคะ คุณหมอก็ให้ทานยานะคะ ต่อเนื่อง หก เดือนนะคะ แล้วก็ทำการอัลตราซาวด์ซ้ำนะคะ ก็ก้อนไทรอยด์ก็เล็กลงมานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ ก็ยังมีอยู่นะคะ คุณหมอก็ให้หยุดยานะคะ ที่ หก เดือน แล้วก็เสนอทางเลือกนะคะ อยู่ สอง อย่างนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือผ่าตัด ผ่าตัดเอาก้อนไทรอยด์ออกนะคะ ทางเลือกที่สองก็คือไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แต่ก็ให้มาตรวจติดตามอาการนะคะ ปีละครั้งนะคะ ก็จะเป็นช่วงสิ้นปีนะคะ เนื่องจากว่าก้อนไทรอยด์ก็มีขนาดที่ไม่ถือว่าเป็นอันตรายมากนะคะ จนเมื่อต้นปีนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนขวัญนะคะ เพื่อนขวัญก็ ก็ได้ ได้มีโอกาสได้ ได้แชร์ประสบการณ์เรื่องสุขภาพกันนะคะ ก็เพื่อนขวัญก็มีแนะนำนะคะ ให้ทานเจลนะคะ มาสองตัวนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวยูมินะคะ ซองสีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็คือรักษาตัวไทรอยด์นะคะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซองสีม่วงนะคะ ตัว เอ็กซ์ โอ ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็คือมารักษาตัวคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ทานสองตัวนี้นะคะ ควบคู่กันนะคะ ประมาณ สาม เดือนนะคะ แล้วก็เมื่อปลายเดือนเมษายนนะคะ ก็ลองไปตรวจไขมัน ไขมันดูอีกครั้งหนึ่ง ก็สรุปว่าค่า ค่าของคอเลสเตอรอลนะคะ เป็นที่น่าพอใจนะคะ ลงมาเหลือ สองร้อยหนึ่ง นะคะ ก็ลดลงมามากพอสมควรนะคะ ก็ ก็ยังทานตัวนี้ต่อเนื่องนะคะ ก็คือสองตัวนี้ก็คือทาน ทานง่ายนะคะ ก็เห็นไหมคะ ซอง ซองด้าน ด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะมีรอย รอยฉีกอยู่นะคะ ก็ ก็แค่ฉีก ฉีกปากถุงตรงนี้ค่ะ แล้วก็นะคะ ดื่มได้เลยนะคะ ยิ่งถ้าแช่เย็นนะคะ ก็จะรสชาติดีมากเลยค่ะ ก็สดชื่นนะคะ รสออกเปรี้ยวๆนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ ตัวนี้
ในปัจจุบันนี้ เราพบปะกับผู้คนตลอดเวลาเราจับมือกัน เราจูบแก้มกัน เราเข้าไปนั่งแท็กซี่แล้วก็ออกมา มีแบคทีเรียอยู่ทุกที่ เราทิ้งแบคทีเรียไว้ในสิ่งของต่างๆ และเราก็รับมันเข้ามาจากสิ่งของต่างๆ ระบบภูมิคุ้มกันของเราจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆจากสารสกัดสาหร่ายทะเลเรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมายที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกันตอนนี้มาทำงานได้สองทางความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามีเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไปมันเพิ่มสูงเกินไปฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไปและเรารู้สึกไม่สบายมันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้นช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดนคือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายเพื่อลดการอักเสบนั้นฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้นมันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดนเมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดนเมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจลเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลคุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลังเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกายร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้นช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วยอูมิเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมทุกคนควรจะลองมันนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน